ต้องบอกว่าเขาว่าเขาว่ากันมาใช่ไหมเขาว่าเออมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะเป็นแชร์คือมันเป็นแค่คำเขาว่ามาแต่ว่าเรานี่แหละลองไปศึกษามาจริงๆหรือยัง
ถามแล้วนะ
อืม
ทำไมพี่มิกถึงชอบเทรดคริปโตคะ
อ๋อก็มันได้เงินอันดับแรกคือมันได้เงินนั่นเองก็อย่างหนึ่งคือเรามองว่ามันเป็นเทรนด์เงินของการเงินในโลกอนาคตอะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เงินสดกันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้เงินสดแล้วถูกปะมันเป็นความสะดวกสบายที่เราไม่ต้องไม่ต้องไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือคริปโตมันสามารถที่จะลงทุนได้นั่นเองเพราะโอกาสการเติบโตมันมากเลือกที่จะลงทุนในคริปโตหรือว่าเทรดคริปโตนั่นเอง
โอกาสการลงทุนมันมาก
อืม
พี่เอาอะไรมาวัดอะ
ทำไมถึงมองว่ามันเติบโต คือคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ เคยได้ยินเรื่องของการประกาศ คิว อี ไหม การประกาศผลิตเงินนั่นเอง อย่างเช่นสมมุติว่าประเทศไทยหรือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะผลิตเงินเมื่อไหร่ที่มีเงินอยู่ในระบบมากนะครับ เงินก็เฟ้อนะครับ เคยสังเกตไหมเห็นประเทศเวเนซุเอลาไหมหรือว่าหลายๆประเทศ แม้กระทั่งวิกฤตต้มยำกุ้งที่ผ่านมาที่หนักๆที่ประเทศไทยเจอ นั่นก็คือวิกฤตเงินเฟ้อนั่นเอง คริปโตเคอเรนซีเนี่ยข้อแตกต่างของมันเลยคือ มันตัดเรื่องของเงินเฟ้อได้ เพราะว่ามันมีระบบอัลกอริทึมที่เขาอ่ะถูกเขียนไว้กับเหรียญเหรียญนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่า halving ของ Bitcoin นั่นเองคือเหมือนกับว่าจะลดจำนวนการขุด Bitcoin ลงหรือว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยถูกจำกัดบางเหรียญนะอย่าง Bitcoin นะก็คือถูกจำกัดไว้แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเอง
เคยได้ยินแต่เขาบอกว่า Bitcoin เป็นแชร์ลูกโซ่ แล้วเราจะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ยังไงว่ามันมันไม่ใช่ หรือว่ามันใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆ
ต้องบอกว่าเขาว่าเขาว่ากันมาใช่ไหมเขาว่าเออมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะเป็นแชร์คือมันเป็นแค่คำเขาว่ามาแต่ว่าเรานี่แหละลองไปศึกษามาจริงๆหรือยังถ้าตัวเราเองเนี่ยลองเข้าไปศึกษามันจริงๆแล้วเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับที่คนเขาเหมารวมว่า Bitcoin เป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่าคนที่เขาสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ยเขาใช้ Bitcoin เป็นตัวกลางซึ่งไอ้ไอ้แพลตฟอร์มตัวที่เขาสร้างขึ้นมามันคือแชร์ลูกโซ่แต่เขาเอา Bitcoin มาใช้เป็นเครื่องมือ Bitcoin ก็เลยถูกเหมารวมว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยต้นต้นปีที่ผ่านมา Bitcoin มันพุ่งขึ้นนะตอนหนึ่ง Bitcoin นะนะสองล้านหนึ่งแสนบาทเห็นไหมว่าเนี่ยมันสามารถจับต้องได้จริงๆและสามารถซื้อขายได้จริงๆไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ
ทำไมมันถึงพุ่งไปถึงสองล้านหนึ่งแสนบาท ทั้งที่มันจับต้องไม่ได้เลย ทองคำมันยังเป็นแท่งเป็นก้อนที่จับต้องได้
อืม ข้อเปรียบเทียบระหว่าง Bitcoin กับทองคำเนี่ยนะครับอันไหนดีกว่ากันผมมองว่าดีทั้งคู่นะครับขึ้นอยู่กับว่าใครชอบการลงทุนแบบไหนมากกว่ากันอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าพูดถึงมูลค่าของทองคำเนี่ยนะครับต้องถามตัวเองว่ามูลค่าของทองคำเกิดจากอะไร
มูลค่าของทองคำคิดจากอะไรคะ
เขาคิดจากอย่างนี้ต้นทุนของเหมืองขุดตัวอย่างผมทำเหมืองขึ้นมานะครับก็คือจะต้องมีอะไรบ้างเราจะต้องสัมปทานที่ผืนนั้นก่อนค่าเครื่องจักรค่าคนงานใช่ป่ะค่าแปรรูปอะไรต่างๆเนี่ยคือต้นทุนนะครับเขาจะเอาต้นทุนตรงนี้ครับมาคิดก่อนมันจะมีราคาทองคำหน้าเหมืองเขาจะคิดเป็นราคาต่อออนนะ หนึ่งพัน บาทต่อทองคำหนึ่งออนอันนี้เห็นไหมครับว่ามูลค่าของทองคำเขาคิดจากต้นทุนของการขุดเหมืองทองคำนั่นเองส่วน Bitcoin เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีต้นทุนในการที่จะขุด Bitcoin ขึ้นมาเหมือนทองคำแต่ว่ามูลค่าของ Bitcoin เนี่ยมันจะโตก็ต่อเมื่อ มีคนถือครอง ยิ่งคนถือครองมากเท่าไหร่ มูลค่านะครับของ Bitcoin จะสูงมากขึ้นเท่านั้น
ที่เขาบอกว่า Bitcoin ก็ต้องขุดต่างกันกับเหมืองทองยังไง
อ๋อโอเค ขุดในที่นี้มันต่างความต่างของมันคือมันไม่ใช่เอาจอบหรือว่าเอาอะไรไปขุดนะ มันคือการใช้เครื่องเครื่องเป็นพวกฮาร์ดแวร์ตอนนี้เพราะว่าบิตบิทคอยมันเป็นมันมีเครื่องฮาร์ดแวร์ concept ง่ายๆเลยนะครับธนาคารเนี่ยเวลาเราจะโอนเงินใช่ไหมเราจะต้องโอนเงินไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ใช่ไหมซึ่งตัวกลางก็คืออะไรธนาคารธนาคารจะเก็บค่าธรรมเนียม ธนาคารเขาได้รายได้แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ย Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้มีตัวกลางไงคำว่าขุดในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ขุดเนี่ยเขาเป็นคน confirm transaction ให้นะครับทุกๆคนสามารถขุดได้ ทุกๆคนสามารถเป็นคน confirm transaction ได้ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ถ้าหากทุกคนคิดว่าเนื้อหานี้ดี ก็สามารถกดไลค์กดติดตามchannel นี้ได้ ถ้ามองว่าเนื้อหาไม่ดีเลย ไม่ชอบเลยนะครับ ก็สามารถกดข้ามไปได้ หรือว่ากด unlike ก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับคริปโต อยากให้ผมแบ่งปันเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาการเทรดคริปโตอย่างจริงจัง สามารถติดตาม Facebook Fanpage Mixer Krisharlan ก้าวล้ำเทรนด์อนาคต ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ